เกษตรข้าวหอมมะลิไทยมัดใจคนทั้งโลก I will tell you
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
ข้าวหอมมะลิไทยที่ดีที่สุดในประเทศและของโลกอยู่ที่นี่ค่ะ
ข้าวหอมมะลิเกือบ 5,000 ไร่ใน 4 จังหวัดของท้องทุ่งกุลาร้องไห้ที่เครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ไปส่งเสริมไว้สุกแก่พร้อมเกี่ยวแล้ว
ความหวังที่เราจะรักษาหอมมะลิของเราให้รุ่งโรจน์อยู่กับเราตลอดไป
ดร.สุเมธตันติเวชกุลประธานมูลนิธิข้าวไทยนำเกี่ยวเปิดงานแต่ต้องพ่ายดร.สุนทรศรีหเนินอายุ 91 ปีผู้ค้นพบพันธุ์ข้าวหอมมะลิไทยที่เกี่ยวเสร็จเป็นคนแรกและชูข้าวได้สูงสุดแขน
Rice is life.
ข้าวคือชีวิตนี่แปลให้เรียบร้อยเลย Rice is life ครับครับนะครับ
Rice is life
พูดถูกไหมครับ
ไม่ถูก
เด็กๆที่เข้าร่วมประกวดเรียงความลุยนาลงเกี่ยวพร้อมผู้บริหาร
สื่อถึงแบบชาวนาข้าวต้องไหนแค่ไหนกว่าจะได้ข้าวจากเมล็ดหนึ่งแล้วก็ความสำคัญของชาวนาความสำคัญของข้าวค่ะ
Rice is life.
ข้าวคือชีวิตค่ะ
มีการเซ็นมูหรือ MOU ร่วมกันระหว่างสหกรณ์ธกส.และเครือ CP ที่จะช่วยชาวนาพัฒนาข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา
ตอนนี้ผมยอมรับเลย
ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วย
ครับเพิ่มผมทำ5ไร่นี่ผมได้4ตันเลยนะแต่ก่อนผมได้ไม่เกิน2ตันหรือว่า3ตัน
โครงการนี้ดีมากนะครับยอมรับปีที่จะถึงนี้นะคิดว่าสมาชิกนี่เยอะนะครับ
จะเพิ่มขึ้นอีกนะ
แน่นอนครับ
ชาวนาพอใจแต่เจ้าของโครงการบอกว่ายังต้องพัฒนาพันธุ์ข้าวหอมมะลิการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และการเก็บเกี่ยวต้องทำพร้อมกันทุกแปลง เครือ CP ส่งข้าวหอมมะลิทั้งข้าวสารข้าวสุกเข้าประกวดที่ฟิลิปปินส์ได้รับรางวัลคุณภาพข้าวของโลกเบอร์หนึ่งมาแล้ว
สมัยก่อนนู้นเนี่ยช่องทางการตลาดเรายังไม่เข้มแข็ง เราก็ไม่ได้มาร่วมโครงการแบบนี้เพราะว่าตลาดต้องแข็งก่อนถ้าตลาดไม่เข้มแข็งแบรนด์ไม่ดีเท่าที่ควรเรามาทำเนี่ยเราจะไปขายใคร ก็ทำยากก็ต้องสร้างตลาดเราใช้เวลาสร้างประมาณถึง10 ปี นะครับปูพรมช่างช่องการตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศ ร่วมประมาณ100ประเทศทั่วโลก นะพอวันนี้เราเริ่มรู้ว่าวันนี้ตลาดเราเริ่มแข็งแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมาพัฒนาเรื่องต้นน้ำนะครับพันธุ์การเพาะปลูกต้องได้คุณภาพดีนะครับผู้บริโภคตักข้าวหอมมะลิเข้าปากแล้วเนี่ยจะไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างเงี้ย
ตบท้ายสามป้าบขอแม่โพสพจงทราบว่าคนไทยไม่เคยลืมพระคุณของท่านเลยนะ <laughs> จะบอกให้ข้าวหนึ่งรวง มีกี่เมล็ดครับ
ประมาณ100 เม็ดครับ
แล้วคนหนึ่งเนี่ยมือหนึ่งจะกินกี่เมล็ดครับ
ตอบไม่ถูกแล้วครับตอนนี้
พูดไปเล่นไปได้